สวัสดีครับทุกคนสวัสดีรอบบ่ายนะครับ
ช้อนขนมในกระ
วันนี้น้องกับแม่ก็มาแล้วนะครับ
โอเคกินเจียวบอกห่วง
นะฮะ นะจะกินกะนี่เด้
เจียวเจียว
นี่ในครัวเฮ็ดรวดไม่ต้องเกรงใจอ้ายนะในครัวกับปงกับเข่าวนะหากินรวด
เอามีไก่เข้ามา
น้ำบงมาพริกนะไม่ต้องเกรงใจอ้ายเฮ็ดรวดแป้ง
พี่นัทมีไก่เข้ามาข้างในด้วย
นั่นแหละปล่อยมัน
ไม่ต้องเกรงใจเด้อแป้งเอาเลยจัดการเลย
ต้ม
ว้า
จับต้มเลยก็ได้ครับ
อะไรพี่อะไร
ซดน้ำร้อน
อะไร
ต้มไก่เลยได้ไหม
เจ้าของรถ
พี่
ๆซดน้ำร้อน
พี่เพชรนั่นนั่งไห้เลยสิงหาไก่พวกไห้
ฮะอีหยังอีกอะ
ๆเหล่
นี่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 
ไปเอามาอีกเลยโคกอะ
นี่คืออะไรได้จาก YouTube เนี่ยของไก่ทอด
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ของไก่ทอด
ขอให้พี่นัทบอก
ของพี่ให้ไปแล้วอันนี้ของพี่ให้น้องอันนี้อันนี้
อืม
เหมือนเราจำได้น่าจะครั้งที่สามมั้งที่แบบเห็นพี่เบียร์ทำคลิปนี้
ใช่ให้ทุกเดือน
ครั้งที่สาม
อืมครั้งที่สาม
แต่แต่เดือนนี้ก็สิบ่หลายปานใดเพราะว่า
หักเล็กหักน้อยกินหัวคิ้วเบี้ยแบง
เดือนเดือนหน้าเดือนหน้า
อ่ากินหัวคิวกินหัวคิว
เลิกทำหักกินหัวคิ้วเยอะ
เดือนหน้าเนี่ยเดือนหน้าเดือนหน้าเนี่ยแห้งบ่หลาย
อ่า
โอ้ยบ่มีไม่เคยกินหัวคิวมีแต่ให้เพิ่มพี่จริงๆมันไม่ถึงนี้หรอก
อืม
จริงๆ
แม่นแม่นแม่นยอดยอดเดือนเมื่อกี้น่ะโต๊ะครับ
แต่เขาแต่เขาเขาไม่ค่อยได้ทำด้วย
ป้า
อืม
ดแม่แม่เก็บไรแท้ล่ะ
อืม เขาแม่แหม่มมาแห้งแล้ว
อ๋อ
เขาแม่แหม่มนะเขาเขาเขาแม่
กินส้มกินส้ม
<coughs> ไม่พอจ่ายค่าเน็ต ต้องจกให้ตลอดแม่นะ
บ่
ก็ดีแล้วล่ะแม่ซอยทำอย่างดีกว่าแม่มาซอยเนาะ
แต่ บอแต่ แต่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 หลังๆนะไม่ค่อยได้เอาเงินให้แม่เด้เพราะว่าทุกทุกวันนี้ต้องรีบหาตังค์สร้างบ้านไหมแต่ก่อนจะมีเงินเดือนให้เด้
นี่ อืม อืม แม่นแม่น
แต่ตอนนี้
แตะกอนนะ
ไฟฟ้าเอาไว้ก่อน ขนาดติ้ว
แต่ก่อนนะ
อืม
เบียร์ห้าพันเนาะแบงค์ห้าพันก็ได้เดือนละหมื่นอย่างนี้ไม่ได้สักบาท
อืม อืม
อืม
เพอเพอลูกขอแม่อีกต่างหาก
บ่บ่เคยขอ
แฮมแม่ซื้อนี่ก่อน
บ่เคยขอพูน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 
แม่งบ่ได้ขอเด้อ
อันนี้บ่เคยขอ
ไม่ได้ขอให้เอาซื้อ
เอาเปาลง
เพราะว่าตอนนี้กำลังแบบอยากจะสร้างบ้านอะนะก็เลยแบบแบบเก็บแบบอะไรแบบเร่งให้ทันปีหน้า
อยากลงเสาเอก เออ อืมอืม
ค่ะ
เพราะว่า ห้องแบบ จังไดแหละมัน
มัน
ย่านย่าน ของหมักของพวกเขาของมันแพงไปกว่านี้อะนะก็เลยต้องรีบ
เอาดีปีกายถ้าผมน่ะดีเราสามร้อยปีนี้สี่ร้อย
รีบ แม่นต้องเฝ้าเฝ้าเก็บเงินแม่นต้อง
ขึ้นอีกร้อยหนึ่งแล้วนี่นะ
อย่างน้อยๆขึ้นโค้งไว้เนาะแม่เนาะ
เฝ้า แม่นต้องเฝ้า
อืมลงเสาเอกไว้
ดีกันยังนั่นอยู่ติดต่อแล้วแล้วต้องคุด
ก็เลย ช่วงนี้นะฮะบอกตรงเลยว่าไม่ค่อยเอาเงินให้แม่นะฮะแต่ว่าถ้าเดือดร้อนนี่ซอยอยู่แต่ว่าช่วงนี้โมให้เก็บเงินไว้
แม่ แม่แม่เดือดอยู่ไหน
แต่แม่ไม่ค่อยเดือดร้อนเราเราขายเข่า
เดือดพรุ่งนี้ พรุ่งนี้แม่จะจ่ายหัวรถเดือดได้แสนกว่าบาทเดือด
โอ้โหเจ้าเกียร์เข่าเด้
เอ้ย
เอาก็
รถไหน รถไหนเราบอก
รถไถเด้รถไถรถรถเกี่ยว
แสนรถไถรถไถแสนสองรถเกียร์อีกแสน รวมแล้วสองอย่างคือสามแสน
ป๊
อืม
อ่า
แม่ต้องจ่ายสามแสน
าด
แม่หาเงินเก่งเลย
หาเงินเก่ง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องจ่ายสามแสนพรุ่งนี้นะ
ใช่ อืม
อ่า
ตัวบาวิวน่ะไม่จะล้างมือ
หาเก่งนะครับ ก็ นี่แหละก็หาออเดอร์ให้นะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยที่มีออเดอร์ให้ตลอดนะครับก็ทำให้พวกเรามีรายได้ ในการขายข้าวขายไก่
อะไรทำ
ไปครับ
นะครับ
ขายข้าวขายไก่ขายเป็ด
<coughs> เอา อันนี้ก็จะมอบ รายได้จาก YouTube นะฮะให้น้องนะครับ
โอ้เดือนนี้น้อยเดียวนึงได้อยู่ดี
เดือนเดือนนี้นะแห้งว่าได้เลยเดือนนี้นะแห้งน้อยแห้งเดือนนี้
บอก
เดินทางมาแล้ว
อันนี้เดือนบางยานี่อันนี้
อ๋ออันเดือนเดือนนี้
ได้ทำนี่เดือนนี้เอา
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เดือนอย่างวะบางยานี่ ตุลาบ่ตุลา
ตุลาตุลาหลวงพี่บวชโอ้เดือน
ตุลา โอเค
เออเดือนหนาวบ่ได้ตุลาบ่ได้
เดือนหน้าได้โบ้ยนิดเดียวนึงเดี๋ยว
บ่ได้บ่ฮอดต้องเดือนมกราถึงสิได้
อืมเอาเอาเก็บคลิปไปหลาย
เอาใหม่เอาใหม่ขอบคุณค่ะ
ตาม ตามที่เฮ็ดนั่นล่ะเฮ็ดได้เฮ็ดหน่อยก็ได้เฮ็ดหลายก็ได้หลาย นะครับ เอื้อยข่อยจักงมหยังอยู่เอื้อยข่อยก็ได้
ทำงานพรุ่งนี้แต่งานต่อไปก็เจอกันเหมือนเดิม พรุ่งนี้แต่ว่าพรุ่งนี้พวกเราสองคนก็มาทำงานเหมือนเดิมเจอกัน
ยังเนี่ย
ร้าน พี่นัทบ้านพี่หนูนาเหมือนเดิม
โทรศัพท์มีปัญหา
แต่ว่างานอาจจะไม่ได้ไปร่วมนะคะเพราะว่าเขาพี่รีสอร์ท
เป็นน้ำเน็ตบ่หรือเป็นน้ำหยัง
โหลดก็โหลดไม่ได้
หึ
โหลดก็โหลดไม่เข้า
ดีนี่นี่เอ็นโหลดตัวนี้
บ้านบ่าวเบียร์ฮ่าฮ่า
ไม่เข้า
พี่เหมียวนะคะกดให้แล้ว
โหลดมาชั่วโมงแล้ว
โอ้มันยาวเนาะ
โหลด
มัน
เหมือนถ้าจะไปพัก
ช่องเตือน
มันตกเลย
พรุ่งนี้มันก็ คนมันเยอะแล้ว
มันตก
ที่พักอะไรอย่างเงี้ยมันเต็มค่ะพี่พี่เพราะว่ามัน
ใช่มื้ออื่นไปบ่มื้ออื่น
มันไม่ได้มีแค่
มื้ออื่นไอ้ไปบ่
ยูทูบเบอร์
บ่ได้ไปครับ
บ่มันไก่เนาะ
หัว หัวนี่พ่อกับมาบ้าน
มันกระบอกไกลดอกพี่แต่ว่าเราเจ็บขา
กับบ้าน
อืม
เรานะ
อ๋อเออ
รถใช้ปกติใช้รถกระบะ
เออเออ
โอ้มังกร
เดินทาง
อืม
ที่มันไปใส่เงินเราวะ
ไกลอย่างเงี้ย เรายังเหยียบซ้าย
พัก
อืม
ว่าได้เขาเร่งเราน่ะนะ
โอเค
พักซะก่อน เอาโอกาสหน้า
แต่ก็มาหาซุมเจ้าคือเก่า
เออ
โอ้โอ่งอันนั้นบ่
โอ้มังกรนั่นไปใส่เงินไปมา
อืม
เราว่าหายอัน
โอ่งมาพี่ได้โอ่ง
เพชรอันเพชรแล้วดอกกับ
อืม
แล้วคุณเมียวขอบคุณค่ะ
กับอันหายมังกรหน่อยอันนั้นน่ะหายแล้วดอก
นี่ไหนหายมังกรน้อยนะ
อ๋อก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับ ก็อย่าลืม
เออมาท่าปัญหากันเรื่องไงนี่แหละ
มาชมคลิปนะครับให้กับน้องๆ แล้วก็แม่แล้วก็พวกเราทุกๆคนด้วยนะครับนะฮะเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อนะก็จะเป็นอีกหนึ่งรายได้
สวย
จาก YouTube นะครับเดี๋ยวก็มอบให้กับ
ยายนะแม่จะ
น้องทุกๆเดือน
เราก็บอกให้ทีเราเก็บไว้แล้วว่า
นะครับเอาให้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน
อนาคตข้างหน้ามันจะมีประโยชน์แล้วว่านะเรา
สวัสดีครับ
เนี่ย
พากันเก็บพ่อพ่อ
เนี่ยมันขึ้น